ยังไม่เคยมีแฟนจะแบบใส่ยังไงเอามาไว้กับแบบครอบครัวแล้วกันเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าเราเลือกคนนี้แล้วเขาคงเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนครอบครัวเราอีกคนนึงที่แบบ
อืมค่ะ
ที่เราไว้ใจมากทุกอย่างเป็นเหมือนคนที่เราแบบเหมือนเราไม่ ไม่ไฟไหนอยู่แล้วถ้าไม่ใช่ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นเขาเขาก็คงเป็นคนแบบที่เป็นเหมือนครอบครัวเราคนนึง
อืม
ไม่ใช่เหงา ไม่ใช่เพลอ ที่ฉันนั้นรักเธออย่างง่ายได้ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เหงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัวแปลกใช่ไหม ที่ไม่กลัว ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ อาจจะเร็ว หากใครมอง และคิดไม่เหมือนใครอย่างเขาเป็น แต่ที่รู้ แต่ที่เห็น ไม่เห็นมีใครดีเหมือนเธอ แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้น อาจทำให้ช้ำใจ
คิดมาตลอดเลยว่าถ้าเราไม่ได้เจอคนแบบนี้ไม่ได้แบบเป็นแบบที่เขาเป็นเราก็ไม่ได้อยากมีแฟนไม่ได้อยากมีใครเรา happy อยู่แล้วแต่พอมีคนที่แบบเขาเป็นแบบนั้นแบบจนเรารู้สึกว่า นอกจากอยู่คนชอบอยู่คนเดียวแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบอยากมีเขาในชีวิตด้วย
แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ